สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลล์เหน่งเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับพี่ คันนี้เป็นรถ โตโยต้า วีโก้ แคป นะครับ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดโปรโมชั่นกัน ว่าเราจะลดไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบรถกันก่อนครับ ว่ารถคันนี้ สวยแค่ไหนเป็นอะไรยังไงครับ มีใส่แม็ก ที สามเจ็ด ให้นะครับผมจัดทรงให้หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันครับ คันนี้เป็นแคปนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม ลองดูครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับ นี่เลยนะครับผม เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม่มีอินเตอร์นะครับผม คันนี้คันนี้เรามาจัดโปรกันนะครับผม คันนี้จัดโปรโมชั่นให้นะครับผม เป็นราคาที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ลดจากราคามาอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ คันนี้ออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ใครสนใจทักเข้ามาทางในเพจหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับผม รถคันนี้สวยมากครับ อ่า เดี๋ยวมาพบกับผมใหม่เซลหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผม